ตำรวจไซเบอร์นะครับขยายผลเพิ่มแก๊ง Romance Scam หลอกว่าจะมาอยู่กินเหยื่อโอนเงินสิ้น 36 ล้านบาท เอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามหรือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับผมก็พยายามที่จะเตือนภัยเพื่อนๆอย่างต่อเนื่องนะฮะเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆ ให้ความเมตตาในการส่งต่อคลิปนี้ เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจผู้คนนะครับแล้วก็มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะเพื่อนๆฮะเพราะว่ายังมีผู้คนเนี่ยถูกพวกกระบวนการหลอกให้รักหลอกให้หลง ดูดเงินอยู่ ล่าสุดนะครับก็สืบเนื่องว่ามีผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้ Facebook ชื่อเฮเลนฮะโปรไฟล์คือว่าเป็นรูปหญิงสวยเลยชาวยุโรปนะ ส่งข้อความนะครับมาหาผู้เสียหายแล้วก็พูดคุยจนสนิทกันเลยฮะ ก็สร้างเรื่องหลอกลวงผู้เสียหายว่ามีความต้องการที่จะมาอยู่กิน ด้วยที่ไทยฮะแต่ว่าขอให้ผู้เสียหายเนี่ย ได้รับพัสดุที่ ส่งมายังประเทศไทยไว้ก่อน จากนั้นก็จะมีผู้ใช้ไลน์นะฮะชื่อหนึ่ง ขึ้นต้นด้วยตัว F นะ หลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมศุลกากรฮะ แจ้งว่าถ้าเกิดว่ารับพัสดุเนี่ยจะต้อง มีค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆผู้เสียหายก็หลงเชื่อฮะโอนเงินไปหลายครั้งเลยฮะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า36ล้านบาทนะเพื่อนๆ โอ้โห ผู้เสียหายครับก็รู้ตัวว่าถูกหลอกก็เลยเดินทางไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน กระทั่งคือว่าศาลอนุมัติหมายจับหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการก็คือนางสาวสอเสือ ตามหมายจับของศาลอาญาตลิ่งชันนะ คาดว่าน่าจะเป็นบัญชีม้าค่อยๆฟังไปเรื่อยๆก่อนนะเพื่อนๆนะ ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมครับก็จับกุมตัวนางสาวสอเสือเนี่ยอายุ39ปีครับ จับได้ที่เขตยานนาวากรุงเทพมหานครนี่เอง เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหานะฮะกระทำความผิดคือร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงเป็น คนอื่น ร่วมกันโดยทุจริตหรือว่าโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือว่าปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วนหรือว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่จะน่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ก็เลยนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยส่งดำเนินคดีนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่เตือนภัยครับเพื่อนๆครับที่ตำรวจไซเบอร์ออกมาเตือน 1. นะอยากให้สังเกตอย่างนี้นะพวกแก๊ง Romance Scam หลอกให้รักหลอกให้หลงเนี่ยมักจะทำแบบนี้ครับ ให้เราเนี่ยไปสังเกตดูว่าโปรไฟล์มีข้อมูลน่าเชื่อถือเพียงใด เปิดใช้งานบัญชีโซเชียลมานานแล้วหรือไม่แต่ทุกวันนี้เนี่ยพวกสแกมเมอร์ครับมันเคลื่อนไหวมานานฮะเป็นปีๆฮะ เข้าไปดูไทม์ไลน์นี่มันยังเคลื่อนไหวตลอดเวลา 2. คนน่ารักมักใจร้ายครับเพื่อนๆครับ จึงต้องดูโปรไฟล์ว่าคนที่คุยเนี่ย หล่อสวยรวยมันเกินจริงหรือเปล่า แม้แต่ในชีวิตจริงเขายังหลอกได้นะ 3. คุยสักพักนะ ก็จะให้ความหวังครับอยากส่งของให้ อ้างว่า ขอเงินค่าส่งของหน่อยทำให้เราสงสาร 4. ครับมีการสร้างเรื่องราวให้เห็นอกเห็นใจฮะเห็นไหม ทำตัวให้น่าสงสารน้ำตาอาบยาพิษชัดๆเลย 5. ครับสุดท้ายครับหลอกให้ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงิน ให้กับมิจฉาชีพ แล้วก็บังคับครับว่า ห้ามบอกเรื่องราวความสัมพันธ์ ของคุณและเขากับใคร นะ อันนี้สำคัญมากครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยนะ หลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินครับ ใช่ไหม ประเด็นนี้แหละ หลายคนตกหลุมพรางครับเพราะว่ามีความฝันไปแล้วไง เจอภาพ สวยแต่รูปจูบไม่หอม คนโดนเยอะมากครับ ผมเคยไปทำคดีกับ DSI มานานนะไม่ต่ำกว่า10 ปีนะสแกมเมอร์เนี่ยทุกวันนี้ยังมี Romance Scam มาหลอกผู้คนอีกเลย เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการคือว่า หลอกให้รักไม่พอฮะชวนลงทุนนั่นเขาเรียกว่า hybrid scam ครับเพื่อนๆครับ เขาพร้อมที่จะดูดเงินคุณฮะ ชวนให้ลงทุนให้คุณไปทำแอปพลิเคชันขึ้นมาไม่ใช่ให้ทำสิให้คุณไป ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา สร้างความน่าเชื่อถือทั้งที่จริงๆเนี่ยมันก็เป็นหลักสากลนั่นแหละนะ มันมีทั้งวิธีการคือให้ไปโหลดแอปจริงมา แล้วก็ส่งลิงก์เป็นเว็บไซต์ ทิปมา มันสามารถเติมแต่งตัวเลขได้ ดังนั้นครับใครมาปากหวานกับคุณให้คุณหยุดซะเลิกคุยครับ แม้แต่ว่าในชีวิตจริงฮะ เขาดูดเงินคุณไปได้ครับด้วยวิธีการแยบยล เอาปัญหาชีวิตเข้ามา ทำให้คุณสงสาร ใครใจดีตกหลุมพรางเลย นะฮะ ต้องบอกนะคุณไม่โง่นะ แต่เป็นเพราะว่าใจดีครับตกหลุมพราง เพราะความใจดีของคุณเอง อย่าไปเชื่อครับ อย่าไปเชื่อค่อยๆถอนตัวออกมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดเจอออนไลน์แบบนี้ ออกมาเลยฮะ ออกมาเลย ไม่เชื่อ ไม่รีบไม่โอน ท่องเอาไว้นะฮะ อย่าเชื่อฮะ และอย่าโอนอย่างเด็ดขาด แล้วคุณจะปลอดภัยเอง หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยเหลือผู้คนได้ช่วยกันส่งต่อไปนะครับ รูปแบบของ Romance Scam เนี่ยสร้างความเสียหายไป36ล้านละต่อ1คนนะฮะ หนักมาก แสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับผู้เสียหายครับ แต่เมื่อไหร่คุณโอนเงินไปบัญชีปลายทาง เป็นบัญชีบุคคลนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นบัญชีม้า บัญชีม้าก็มีความผิดร่วมนะฮะ แนวทางเลยคือว่าเมื่อไหร่คุณโอนเงินไปที่บัญชีม้า 1. คุณรีบแจ้งธนาคาร ของคุณเองครับ ให้เขาอายัดให้ 2 ครับต้องแจ้งความฮะ แจ้งความผ่านทางออนไลน์ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเข้าไปหาใน Search Engine ก็ได้ หากว่าคุณทำครบ2องค์ประกอบ โอกาสที่จะได้เงินคืนมามีฮะแต่ไม่ครบยากครับ